สวัสดีค่ะพบกับเจี๊ยบ Lemonade Mag dot com นะคะ วันนี้จะอยู่ที่ ESPRIT ค่ะ สาขาเมกะบางนา ซึ่ง ESPRIT สาขานี้จะพิเศษมากๆ ข้อดีของที่นี่ก็คือใหญ่ค่ะ และมีเสื้อผ้าหลากหลายให้เราเข้ามาเลือกนะคะ และวันนี้นะคะ ไอเทมที่เจี๊ยบจะนำมาเสนอก็คือเสื้อยีน Denim ค่ะเราจะมาดูกันว่าเสื้อยีน Denim เนี่ยมา mix and match กับอะไรที่จะเข้ากันได้บ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ เราจะไปหานางแบบจากไหนได้ล่ะเนี่ย เอาลูกค้าภายในร้านนี่แหละ เจอแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเป็นนางแบบให้พี่ ฝากไว้ก่อนนะคะ ไปค่ะ และสไตล์แรกนะคะสำหรับเสื้อยีนที่เรามา mix and match คือ business style เห็นไหมคะ เสื้อยีนเท่ๆ เราสามารถเอามา mix and match ให้ดูเป็นสาวที่แบบเป็นสาว business ที่ดูเป็นทางการดูมีความมั่นใจมากๆ เพียงแค่เราเอาเสื้อนะคะ เสื้อยีนเนี่ยมาแมทช์กับเสื้อข้างในที่เป็นดูเรียบๆนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดสักเส้นหนึ่ง accessory ไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะ เพียงแค่มีรองเท้าหนังสีน้ำตาลเรียบๆสักหนึ่งคู่นะคะ และกระเป๋าที่กระเป๋าหนังที่ดูมี detail นิดหน่อย แค่นี้ก็ได้ลุคที่เป็นสาวสมาร์ทสาว business แล้วค่ะ และสไตล์ที่สองนะคะคือ vintage style ค่ะ เห็นไหมคะ ใครจะไปรู้คะว่าเสื้อยีนเท่ๆ สามารถเอามา mix and match กับกระโปรงหวานๆได้ ดูเป็นลุค vintage ที่ดูแบบชิคมากๆเลยค่ะ เพียงแค่มีเสื้อยีนนะคะ และก็เลือกกระโปรง อาจจะใช้เป็นกระโปรงที่สีฉูดฉาดหน่อย มีลวดลายเก๋ๆหน่อยนึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลุคแบบนี้ มีเข็มขัดคาดนิดนึงนะคะ แล้วก็ถือกระเป๋าที่เป็นเพิ่มสีสันนิดนึง แต่ว่าไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสีแบบแย่งซีนกับกระโปรงนะคะ แล้วก็รองเท้าส้นสูงเก๋ๆสักคู่หนึ่ง แค่นี้ก็เป็นลุคที่ดู vintage สไตล์ได้แล้วค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าหน้าหวานๆอย่างน้องจะใส่สไตล์นี้ได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็คือลุค boy style นะคะ แค่มียีนตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีกางเกง skinny สีเบจสักนิดนึง เพิ่มความเก๋ไปด้วยสายเอี้ยมเข้ามาอีก สามารถใส่ไปทำงานและดูทะมัดทะแมงด้วยนะคะ ดูเป็นสาวที่มีความมั่นใจ แต่แฝงไว้ด้วยความเก๋ไก๋ด้วยสายเอี้ยมอันนี้ค่ะ อีกอันนึงนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือเพิ่มไอเทมรองเท้าเก๋ๆเข้าไปสักคู่หนึ่งนะคะ แค่นี้ก็สามารถทำให้น้องเนี่ยดูเป็นสาวที่มีความมั่นใจ แล้วก็มีลุคเท่ๆได้ด้วยนะคะ เท่มากเลยอ่ะ อีกหนึ่ง casual look ที่อยากนำเสนอนะคะคือ street style ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเสื้อยีน hot item ของเรา ข้างในนะคะเราหาเสื้อยืดสกรีนลายเก๋ๆนะคะสักหนึ่งตัว พร้อมกับกางเกงยีนจะเป็นยีนขาสั้นก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นขาสั้นสกรีนเท่ๆนะคะ รองเท้าอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้าหนังก็ได้ เป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้เป็นหุ้มข้อก็ได้เก๋ๆสักหนึ่งคู่นะคะ แค่นี้เราก็สามารถใส่ออกไปเป็นสาว streetwear ได้แล้ว โดยที่ดูแล้วแบบว่าสบายมากใส่ไปนู่นมานี่ก็ได้นะคะ วิธีการ mix and match เสื้อยีนไม่ได้ใส่ยากอย่างที่คิดนะคะ หวังว่าคุณสาวๆ จะนำกลับไป mix and match กันดูนะคะ และวันนี้ขอขอบคุณ ESPRIT สาขาเมกะบางนามากๆค่ะ เสื้อผ้าที่ร้านนี้หลากหลายมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เจี๊ยบต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม lemonade mag dot com นะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ